ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ช่วง Breaking News ข่าวหุ้นที่น่าสนใจ เนอร์ดีด new high รอบ 2 เดือน ราคานี้มีอะไรซ่อนอยู่ ราคาหุ้นเนอร์ศุกร์ที่ผ่านมา ดีดทำ new high รอบ 2 เดือน หลังยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลก 1 ตุลาถึง 8 ตุลาคม 63 มากกว่าค่าเฉลี่ยทั้งเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยนักวิเคราะห์มองประเด็นดังกล่าวเป็น sentiment บวกต่อเนอร์ ด้านครึ่งปีหลังกำไรมีแนวโน้มเติบโตสวยงาม ตามกำลังผลิตเพิ่มขึ้น ซึ่งมีโอกาสสร้างการเติบโต year on year ถึง 6 ไตรมาสติดต่อกัน แต่การเข้าลงทุนในหุ้นเนอร์ช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่เหมาะสมหรือไม่ ราคาดีด new high รอบ 2 เดือน รับโควิด -19 ทั่วโลกรุนแรง ราคาหุ้นบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชน หรือเนอร์วันทำการก่อนหน้า 9 ตุลาคม 63 ดีดขึ้นไปทำจุดสูงสุดของวันที่ราคา 3.96 บาท ทำ new high รอบ 2 เดือน ก่อนปิดซื้อขายด้วยราคา 3.88 บาท เพิ่มขึ้น 0.52 บาท หรือ 15.48% มีปริมาณซื้อขายเพิ่มขึ้น 597.09% จาก 5 วันทำการก่อนหน้า โดยบทวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส จำกัดมหาชน ระบุถึงสาเหตุที่ทำให้ราคาหุ้นเนอร์ดีดทำ new high รอบ 2 เดือน เนื่องจากได้รับ sentiment บวกจากกรณีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกในเดือนตุลาคม 63 ยังเพิ่มขึ้นในอัตราเร่ง โดยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกตั้งแต่วันที่ 1-8 ตุลาคมที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นสูงกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเฉลี่ยต่อตลอดเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้ว โค้ง 2 ฟื้นแรง หลังการแย่งซื้อวัตถุดิบลดลง บทวิเคราะห์บริษัท KTB ระบุว่า เนอร์รายงานกำไรสุทธิไตรมาส 2 จำนวน 225 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 35% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และเพิ่มขึ้น 276% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน ซึ่งกำไรสุทธิจำนวนดังกล่าวดีกว่าตลาดคาดการณ์ถึง 20% แต่หากไม่รวมรายการพิเศษจากอนุพันธ์ 75 ล้านบาท และขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยน 10 ล้านบาท กำไรปกติของเนอร์จะอยู่ที่ 160 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 25% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ดีกว่าตลาดคาดถึง 30% โดยกำไรปกติที่เติบโตขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากธุรกิจยางธรรมชาติได้ผลดีจากต้นทุนที่อ่อนตัวลง ผู้ประกอบการหลายรายออกจากอุตสาหกรรม ทำให้ภาวะการแข่งขันแย่งซื้อวัตถุดิบยางธรรมชาติในปี 63 ลดลง จับตากำไรโต Year on Year 6Q ต่อเนื่อง บทวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองมองว่าระยะสั้นในช่วง 6-12 เดือนข้างหน้านี้ ราคายางพารามีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้น จากอุปสงค์ที่ฟื้นตัวเร็วกว่าคาด ขณะที่อุปทานคาดจะยังฟื้นตัวได้อย่างจำกัด โดยการยางแห่งประเทศไทย คาดว่าราคายางเดือนตุลาคม 63 จะแกว่งตัวในกรอบแคบๆ แต่ก็มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งเป็นจังหวะที่ดีของเนอในการกำหนดราคาขาย เพื่อให้ได้อัตรากำไรที่สูงขึ้นในรอบส่งมอบไตรมาส 2 ปีหน้า อย่างไรก็ตามครับมองว่ากำไรสุทธิของเนอจะเติบโตขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนไปอีก 6 ไตรมาสถัดจากนี้ และจะเด่นมากในไตรมาส 4 จากกำลังการผลิตใหม่ที่จะเพิ่มขึ้น 59% หรืออีก 1.7 แสนล้านตันต่อปี ที่เริ่มเข้ามาผลิตตั้งแต่เดือนมิถุนายน 63 ขณะที่อุปสงค์ใหม่จาก Triangle Thai และ LLIT ได้เข้ามารอแล้ว ทั้งนี้ประเมินว่ากำไรปกติของเนอในช่วงไตรมาส 3 จะทำได้ที่ 227 ล้านบาท เติบโตขึ้น 64.4% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และเป็นสถิติใหม่ของเนอด้วย แม้ว่าอัตรากำไรขั้นต้นในระยะสั้นอาจจะลดลงมาอยู่ที่ 10.8% จาก 12.3% ในไตรมาส 2 เนื่องมาจากมีค่าเสื่อมราคาโรงงานแห่งใหม่ และการกำหนดราคาขายที่เกิดขึ้นในช่วงปลายไตรมาส 1 ซึ่งราคายางอยู่ในระดับต่ำจากการแพร่ระบาดโควิด -19 แต่ในช่วงไตรมาส 4 ซึ่งเป็นช่วงที่โรงงานใหม่ทำงานเต็มที่จะส่งผลให้รายได้ อัตรากำไร และกำไรสุทธิของเนอทำสถิติใหม่ทุกบรรทัด สอดคล้องกับบริษัทหลักทรัพย์ KTB ที่ระบุว่าความต้องการจากลูกค้าในประเทศจีนในช่วงครึ่งหลังของปี 63 เริ่มปรับตัวดีขึ้น อีกทั้งกำลังการผลิตของโรงงานใหม่จะเพิ่มขึ้นจากเดิม 60% 2.92 แสนตันต่อปี เป็น 4.65 แสนตันต่อปี เพิ่มขึ้น 1.72 แสนตันต่อปี โดยในช่วงไตรมาส 3 จะใช้กำลังการผลิต 70% ของทั้งหมด และการเพิ่มกำลังการผลิตรอบนี้จำนวนคนงานไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก ต้นทุนจึงไม่ได้เพิ่มตามกำไร ทำให้มาร์จิ้นจะเพิ่มขึ้นด้วย โบรกมองขายหุ้นให้ไดว่าเป็นโอกาสขยายธุรกิจในญี่ปุ่น ก่อนหน้านี้เนอได้ขายหุ้นให้นักลงทุนสถาบันจำนวน 75 ล้านหุ้น คิดเป็น 4.87% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดให้แก่ไดว่าฟัน นักลงทุนสถาบันซึ่งเป็นกองทุนยักษ์ใหญ่และเก่าแก่ของประเทศญี่ปุ่น โดยก่อนหน้านี้เนอได้ขายหุ้นออกไป 70 ล้านหุ้น ราคา 3.56 บาท รวม 2 ล็อต คิดเป็น 9.42% ของจำนวนหุ้นทั้งหมด โดยจะมีเป้าขายให้ไดว่าทั้งหมด 20% ของหุ้นทั้งหมด โดยบทวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ KTB มีมุมมองเป็นบวกต่อข่าวดังกล่าว เพราะเนอมีความต้องการขยายธุรกิจในประเทศญี่ปุ่นเพิ่มเติม จากลูกค้าปัจจุบันที่ส่วนใหญ่เป็นบริษัทจีน ซึ่งการถือหุ้นโดยไดว่าจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับคู่ค้าในประเทศญี่ปุ่น รวมถึงมีโอกาสต่อยอดธุรกิจในประเทศญี่ปุ่นจาก connection ของไดว่า ธุรกิจใหม่ margin สูงกว่าเดิม 2 เท่า แต่ต้องรอถึงปี 65 บทวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งคาดหวังเห็น Success Story ของเนอคล้ายๆกับบริษัทศรีตรัง Agro Industry จำกัดมหาชน หรือ STA ที่เกิดขึ้นในปีนี้ ด้วยการต่อยอดธุรกิจยางที่กำลังเติบโตระหว่างปี 63-64 ด้วยการเพิ่มธุรกิจปลายน้ำจากยางพาราที่ให้ margin สูงกว่าธุรกิจเดิม 2 เท่าในปี 65 โดยเนอจะใช้งบลงทุน 220 ล้านบาท เพื่อทำโรงงานแปรรูปยางเป็นยางแผ่นรองนอนที่ใช้ในวงการปศุสัตว์ประเทศเมืองหนาว ซึ่งมองว่าธุรกิจดังกล่าวจะเป็น S-curve ที่ 2 ของเนอ โดยครอบครัวผู้บริหารเนอยังมีประสบการณ์ด้านนี้มาอย่างยาวนาน ทั้งนี้เนอตั้งเป้าขายแผ่นรองนอน 1 ล้านแผ่นในปี 65 ซึ่งหากทำได้จะมีขนาด 10% ของรายได้ทั้งหมดในปี 62 แต่รายได้ดังกล่าวจะทำให้อัตรากำไรขั้นต้นสูงถึง 25% เทียบกับธุรกิจปัจจุบันที่ให้อัตรากำไรขั้นต้นเพียง 12-13% เท่านั้น ส่องพื้นฐานแกร่งแค่ไหน บทวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ KTB ระบุว่าราคาหุ้นเนอในปัจจุบันค่อนข้าง low downside risk ขณะที่พื้นฐานของเนออยู่ในแนวโน้มที่ดี จากความต้องการยางที่มีโอกาสเพิ่มขึ้น หลังผู้ผลิตยางในประเทศจีนกลับมาเดินหน้าผลิตจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศจีนที่เริ่มคลี่คลาย โบรกชอบการเติบโตแนะนำซื้อ จากการสำรวจความคิดเห็นของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ มีมุมมองเหมือนกันคือแนะนำซื้อ เนื่องจากมองว่ากำไรสุทธิของเนอมีโอกาสเติบโตต่อเนื่องถึง 6 ไตรมาสถัดจากนี้ ตามราคายางที่มีโอกาสเพิ่มขึ้น ประกอบกับการเพิ่มกำลังการผลิตตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยระยะยาวในปี 65 ยังมีธุรกิจใหม่ที่ให้มาจิ้นสูงกว่าธุรกิจเดิมถึง 2 เท่า รองรับการเติบโตอีกด้วย สำหรับนักลงทุนที่เพิ่งเข้ามาสนใจหุ้นเนอในช่วงนี้ อาจยังไม่สายเกินไปที่จะทยอยเข้าสะสมหุ้นเนอ เนื่องจากราคาหุ้นที่ซื้อขายณปัจจุบันยังมี upside จากราคาเฉลี่ยของนักวิเคราะห์ราว 20% ขณะที่ผลการดำเนินงานของเนอยังมีแนวโน้มเติบโตขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ต่อเนื่องถึง 6 ไตรมาสต่อจากนี้ ซึ่งอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นได้อีก ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากสำนักข่าว eFinance ไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเรานะครับ